ทุกคนค่ะบ้านครูรุ่งผีเสื้อเยอะมากนะคะ นี่คือที่มาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม นี่คือที่มาของการที่ ปล่อยให้หนอนเขียวๆเนี่ย ถลุงต้นไม้ ด้วยความที่อยากได้ผีเสื้อสวยๆที่ไม่ใช่สายอันนี้ให้ดูผีเสื้อนะ ด้วยความที่อยากได้ผีเสื้อสวยๆให้มันบินให้เราดูเป็นธรรมชาติที่สวยงามสดใสนี่ผีเสื้อผีเสื้อ นะคะเพราะฉะนั้นครูรุ่งปล่อยโอ้บิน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 โอ้บินบินเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นผีเสื้อไหม เขาไม่นิ่งอ่ะ อยากจะให้ดูนะคะเพราะว่าเขาสวยก็เลย เอ่อปล่อยให้ เห็นไหมอยู่ฝั่งนู้นปล่อยให้ หนอนเขียวๆเนี่ย เห็นผีเสื้อไหม กั้นหายใจอยู่อยากให้เขาแบบ เนี่ย เราครูยังไม่รู้ว่าไอ้หนอนตัวเขียวๆเนี่ยแบบเนี้ย พล่าเนี่ยแบบอย่างเงี้ย พอเขาออกมาเป็นตัวผีเสื้อแล้วอ่ะ เขาจะเป็นสวยๆแบบแบบที่เห็นนี่ไหม ครูรุ่งก็เลยปล่อยให้ หนอนพวกนี้ถลุงต้นต้นไม้ของครูรุ่ง <laughs> เอาต้นไม้เป็นเดิมพันนะคะเพื่ออะไรเพื่ออยากได้ผีเสื้อแบบนี้สวยๆเพราะว่าอยากจะให้เขาได้ ขยายพันธุ์นี่ดูตรงต้นนี้ ต้นเอ่อ มะม่วงหาวมะนาวโห เขาบินอยู่สวยจัง เห็นเขาไหม อ้าวไปไหนหมดละพอครูรุ่งจะถ่ายปุ๊บมันก็หายไป โอ้นะคะ คือต้นมะม่วงหาวมะนาวโหเขาก็บินล้อมอยู่เอาหายไปไหนหมด นะฉะนั้นแล้วนะคุ้มกันไหมเนี่ย ที่ให้หนอน ถลุงต้นไม้จนโกรนหมดเลยเพื่อที่อะไรเพื่อที่อยากได้ผีเสื้อ มะม่วงหาวมะนาวโหคุณลุงก็ดกเหมือนกันแต่ดกซีกเดียว นะคะดกซีกเดียว ผีเสื้อเขาบิน ฉวัดเฉวียนนะคะหรือถ่ายไม่ทันอ่ะ นะคะพวกเขาแบบมีทั้งแบบเขียวๆแต่ผีเสื้อเยอะจริงยิ่งเช้าๆไปเป็นฝูงๆเลยนะทุกคน นะคะเออเออนี่ตัวนึง ไม่ทันเขาอ่ะ เขาไม่เกาะนิ่งไงเขาบินฉวัดเฉวียนเต็มแบบผืนผืนนา นะคะหลายสีด้วยฉะนั้นนะคะคุณลุง ปล่อยให้ไอตัวเนี้ย นะคะถลุงต้นไม้เพื่ออะไรอยากได้ผีเสื้อ มันคุ้มไหมทุกคน อ่ะโอเคนะคะดูกี้หนอนเต็มไปหมดเลยนะคะดูคิดว่าเขาคงไม่น่าจะตายต้นไม้เพราะว่าเขาโตละนะคะโตละแต่เริ่มโกรนหมดละอ่ะโอเคนะคะคุณลุงจบคลิปแค่นี้ก่อนกับหนอนตัวเขียวๆนี้ให้ดูนะคะนี่เป็นไงนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะคะคลิปนี้ไปแล้วกับหนอนอ้วนๆเอาไปทอดไหม <laughs> เอาไปทอดไหมคะทุกคนค่ะ <laughs> อันนี้มีผีเสื้อด้วยนะคะคุณลุงชอบผีเสื้อสวยๆเนี่ยเราเห็นเขาไหม ทุกคนเห็นเขาไหมคะ คุณลุงพยายามจะจับภาพแต่ว่าเขาก็แบบบิน นั่นน่ะบินตัดหน้าไปตัดหน้ามา อยากจะให้เขาเห็นอยากจะให้ทุกคนเห็น ไปไหนแล้วอะ เวลาครูรุ่งมาเขาก็หนี เขาสวยแหละ นั่นไงเห็นไหมบินเขาบินอยู่ เนี่ยเห็นไหม เขาบินอยู่ น่ะ นั่นน่ะ หลาย แต่ว่าถ่ายไม่ค่อยทันเขา เนี่ย อ่ะ โอเค ทุกคนแค่นี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ